สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ 8 เมษายน 2024 วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมือง เรามาดูสถานการณ์อย่างร้อนนะครับในพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับหรือว่าในพื้นที่จังหวัดเมียวดีนะครับชายแดน รัฐกะเหรี่ยงติดกับชายแดนไทยนะครับหลังจากที่กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ได้ร่วมกับกองกำลัง PDF นะครับได้บุกเข้าโจมตีฐานทัพของท่านพม่าหลายแห่งนะครับขมยาที่ 527 หรือว่า 257 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองเมียวดี หลายวันที่ผ่านมานะครับทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF นะครับได้ใช้เวลา 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์นะครับพี่น้องครับก็ได้บุกเข้าโจมตีในพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนนะครับข้าวสารอาหารแห้งเป็นจำนวนมากนะครับของท่านพม่านะครับ ฐานทัพกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับก็ซึ่งเป็นเมืองสำคัญนะครับพี่น้องครับ สำคัญกับการค้านะครับชายแดนพม่าและไทยนะครับผ่านลานเมืองเมียวดีนะครับวันนี้ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับก็สามารถเข้ายึดเมืองเอาไว้ไล่เบ็ดเสร็จนะครับวันนี้ มีรายงานข่าวว่าทางกองทัพพม่านะครับแม่ทัพภาคเชียงตุงนะครับแม่ทัพภาคตะวันออกนะครับก็พยายามที่จะส่งหน่วยขึ้นที่เดียวหรือว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับให้เข้ามาโจมตียึดเมืองเมียวดีขึ้นให้ได้นะครับแต่ถูกทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF นะครับได้หลักซุ่มโจมตีขบวนรถของท่านพม่านะครับหรือว่าท่านพม่าที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองเมียวดี เมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 13:30 น.นะครับมีรายงานข่าวว่าทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF นะครับได้ซุ่มโจมตีนะครับขบวนรถท่านพม่าและท่านพม่านะครับที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาโจมตีเมืองเมียวดีนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้นะครับถูกกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU กองกำลัง PDF สกัดเอาไว้ได้ก่อนนะครับวันนี้เมืองเมียวดีนะครับก็ตกอยู่ภายใต้การนำของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF นะครับจะดูแลพื้นที่ต่อไป ต่อจากนี้ไปนะครับท่านพม่าก็คงไม่กล้าทำอะไรมากครับพี่น้องครับเนื่องจากเป็น ด่านชายแดนที่สำคัญนะครับก็เป็นเขตติดต่อนะครับชายแดนรัฐกะเหรี่ยงและไทยนะครับถ้าท่านพม่าใช้เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบเข้ามาโจมตีนะครับจะทำให้การค้า ชายแดนนะครับระหว่างพม่าและไทยนะครับก็ต้องสงัดลงทันทีนะครับหรือว่าการค้าต้องหยุดทันทีนะครับถ้าท่านพม่าใช้เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบเข้าโจมตีทางอากาศ ยังมีรายงานข่าวว่าท่านพม่านะครับก็ขอใช้สนามบินที่เมืองแม่สอดนะครับ เพื่อที่จะขนย้ายครอบครัวของท่านพม่าหรือว่าท่านพม่าระดับสูงนะครับ ครอบครัวของท่านพม่านะครับหนีออกจากพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับจะมาขึ้นเครื่องบินในพื้นที่เมืองแม่สอดนะครับเพื่อที่จะกลับไปยังเมืองหลวงของประเทศพม่านะครับกรุงเนปิตอนะครับทางท่านพม่านั้นไล่ขอความร่วมมือหรือว่าขออนุญาตนะครับที่จะใช้สนามบินเมืองแม่สอดนะครับระยะเวลา 3 วันนะครับเพื่อที่จะขนครอบครัวของท่านพม่านะครับไอ้ท่านพม่าที่เป็นผู้มีชั้นหรือว่านายพลระดับสูงนะครับก็ได้ขนย้าย ออกจากพื้นที่เมืองเมียวดีนะครับเพื่อที่จะกลับไปยังกรุงเนปิตอต่อไปนะครับนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับวันนี้ก็สามารถยึด เมืองเมียวดีเอาไว้ได้นะครับต่อจากนี้ไปกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF นะครับจะไปยึดเมืองไหนอีกนะครับก็รอติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับความผันใกล้เป็นจริงนะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU เคยประกาศเอาไว้ว่าจะเข้าโจมตีทุกคนทุกแห่งนะครับฐานทัพของท่านพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับปี 2025 ต้องไม่มีฐานทัพของท่านพม่าอีกต่อไปนะครับจะเป็นจริงเข้าไปทุกทีครับพี่น้องครับวันนี้กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองกำลัง PDF นะครับได้เข้าโจมตีเข้ายึดฐานทัพของท่านพม่าอย่างต่อเนื่อง นะครับเรามาลงข่าวที่2กันต่อนะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่เมืองไมเมียวเขตภูมิภาคนะครับวันนี้กองกำลัง PDF นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดหลายลูกนะครับในพื้นที่เมืองไมเมียวนะครับอยู่ในเขตภูมิภาค มาช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเมื่อเวลา 14 นาฬิกานะครับกองกำลัง PDF กำลังพล 30 นายนะครับได้ใช้โดรนเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับฐานทัพของท่านพม่าคำยาที่ 307 นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองไมเมียวเขตภูมิภาค ของกำลัง PDF นะครับได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองไมเมียวเขตภูมิภาค ท่านพม่าตั้งหลักไม่ทันนะครับถูกกองกำลัง PDF นะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ในเวลาต่อมานะครับทางท่านพม่าก็ได้ยิงตอบโต้กองกำลัง PDF เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่เมืองไมเมียวเขตภูมิภาค กองกำลัง PDF ได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับโจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดินในพื้นที่เมืองไมเมียวเขตภูมิภาค กองกำลัง PDF และทันพม่านะครับได้ปะทะกันอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองไมเมียว กองกำลัง PDF กำลังพลมีมากกว่านะครับได้โจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ทันพม่าและกองกำลัง PDF นะครับได้ปะทะกันประมาณ 30 นาทีนะครับทันพม่าคำยาที่ 307 นะครับมีกำลังพลน้อยกว่า ไม่สามารถที่จะต้านทานกองกำลัง PDF เอาไว้ได้นะครับได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับกองกำลัง PDF ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพทหารพม่าได้เสียชีวิต3รายได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับหลังจากที่มีการปะทะกัน30 นาทีในพื้นที่เมืองไมเมียว นะครับเรามาดูข่าวที่3กันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับวันนี้ทางรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับก็ไล่ออกมาแถลงการนะครับหลังจากที่ได้มีการปะทะกับกองทัพพม่านะครับระยะเวลา10 กว่าวันนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสกาย กองกำลัง PDF หลายกองกำลังนะครับกองกำลัง PDF กองร้อยที่4นะครับกองร้อยที่369นะครับกองร้อยที่376นะครับ3กองร้อยนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพของท่านพม่านะครับคำยาที่120นะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เขตภูมิภาคสกาย กำลัง PDF นะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับไล่ปิดเส้นทางเอาไว้ทุกเส้นทางนะครับไม่ยอมให้ท่านพม่าเสริมกองกำลังเข้ามาสมทบในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก การปะทะกันอย่างหนักนะครับระยะเวลา10 กว่าวันนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสกายนะครับกองกำลัง PDF ได้ประสบความสำเร็จนะครับเป็นที่โจมตีทางอากาศและโจมตีทางภาคพื้นดิน ท่านพม่านะครับเริ่มขาดแคลนเสบียงอาหารนะครับไม่สามารถที่จะต้านทานกองกำลัง PDF เอาไว้ได้นะครับก็ช่วงบ่ายของวันนี้เมื่อเวลา 14:15 น.นะครับท่านพม่าคำยาที่120นะครับไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ในเวลาต่อมานะครับหลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองกำลัง PDF นะครับไล่เข้ายึดพื้นที่นะครับได้พบศพท่านพม่า ไล่เสียชีวิต 25 รายนะครับได้รับบาดเจ็บ 30 กว่ารายนะครับหลังจากได้มีการปะทะกัน 10 กว่าวันนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสกาย วันนี้นะครับทางโฆษกของรัฐบาลแห่งชาติหรือว่า NUG นะครับได้ออกมายอมรับว่าวันนี้กองกำลัง PDF หลายกองร้อยนะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถยึดฐานทัพของท่านพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่เขตภูมิภาคสกาย กำลัง PDF นะครับยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของทัพพม่าเอาไว้ได้เป็นจำนวนมากครับหลังจากที่ท่านพม่าไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ทางรัฐบาลแห่งชาติและ NUG นะครับจะทำงานร่วมกันต่อไปนะครับทางรัฐบาลแห่งชาตินั้น วันนี้ก็พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับไม่ว่าจะเป็นโดรนนะครับก็พร้อมที่จะมาสนับสนุนให้กับทาง กองกำลัง PDF นะครับเรามาดูข่าวต่อมานะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐมอนนะครับวันนี้ทางกองทัพมอญและพี่น้องชาวมอญนะครับได้รับการช่วยเหลือหรือว่าการบริจาคเงินจากพี่น้องชาวมอญนะครับที่ไปทำงานอยู่ในประเทศนอร์เวย์แคนาดานะครับก็ไล่มาบริจาคเงิน50 ล้านจัดของเงินพม่านะครับบริจาคให้กับ ทางกองทัพมอญและพี่น้อง ประชาชนชาวมอญต่อไปนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับกองทัพมอญและพี่น้องชาวมอญนะครับให้ต่อสู้ขับไล่ท่านพม่านะครับออกไปจากพื้นที่รัฐมอญ ที่ผ่านมากองทัพมอญก็มีกำลังพลจำนวนหนึ่งครับพี่น้องครับก็ถือว่ายังมีไม่มากพอนะครับถ้าเทียบกับเช่นกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับหรือว่ากองทัพสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะครับเขามีกองกำลังมากกว่านะครับทางกองทัพมอญนั้นเป็นกองกำลัง ยังไม่ใหญ่มากครับพี่น้องครับก็มีกองกำลังอยู่จำนวนหนึ่งนะครับแต่กองทัพมอญวันนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้อง ที่เป็นชาวมอญนะครับไปทำงานต่างประเทศนะครับในพื้นที่ประเทศนอร์เวย์และแคนาดานะครับก็มาบริจาคเงิน50ล้านจัดนะครับให้กับ ทางกองทัพมอญและพี่น้องชาวมอญนะครับให้สู้ไปด้วยกันนะครับจนกว่าจะได้รับชัยชนะ สามารถขับไล่ท่านพม่านะครับออกไปจากพื้นที่รัฐมอญให้ได้ ระยะเวลา 70 กว่าปีนะครับกองทัพพม่าได้เข้ามาปกครองประเทศนะครับทำให้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่ม โดยจะเป็นพี่น้องชาวไทยใหญ่พี่น้องคสินนะครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงพี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับรวมถึงพี่น้องชาวมอญด้วยนะครับต้องตกอยู่ภายใต้การนำของกองทัพพม่าและมินอองไลน์นะครับวันนี้กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มนะครับต่างจับอาวุธลุกขึ้นสู้นะครับขับไล่ท่านพม่าออกไปจากพื้นที่นะครับวันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของกองทัพมอญและพี่น้องชาวมอญนะครับได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องที่ไปทำงานต่างประเทศนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ต่อสู้กับกองทัพพม่าและมินออนไลน์ต่อไป ตอนนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ